สวัสดีครับ มาดูตำแหน่งการหาตำแหน่งศูนย์เสาเข็มนะครับ ว่าเวลาตอกปั้นจั่นมันจะตอกยังไงนะครับ ตัดเส้นเอ็นนะครับ แล้วก็ใช้ดิ่งตีลงไปนะครับ ปล่อยลงไปแล้วก็ใช้ไม้นะครับ ไม้ตอกลงไปก่อน
ให้เสมอ
เพราะดินมันอ่อนนะครับ ดินถมอ่อน แล้วก็
เผื่อไว้จักหน่อยก่อน
ตอกให้มันเสมอ เดี๋ยวเอาตะปู
มันหัว
นะครับ
แถวนู้นแล้วมีไม่สอง
ตะปูมัดเชือกฟางนะครับ มัดเชือกฟางแล้วก็ตอกเป็นสัญลักษณ์ให้กับช่างปั้นจั่นนะครับ อันนี้
เด้งดึงเด้งดึงเลย
โอ้โห เด้งดึงดึงดึงเลยติ
ขนาดหญ้าเขียวๆ นั่นน่ะ
ช่างน้อยลองเช็คอีกเทื่อเด้อ มันลงกลางศูนย์บ่ ลองเอาไอ้ดิ่งลงเทื่อ
ต่อไป
กลางอยู่
กลางอยู่หน่อย
ครับ
โอเค อ่ะ
ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอผมตอกลง
นะ พอดิ่งลงไปปุ๊บก็ใช้หลักไม้ตีลงไปนะครับ ครับ เดี๋ยวตะปูมาตีบนหัวหลักเป๊กอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือเสาเข็มนะครับ ตำแหน่งของเสาเข็มที่จะลงนะครับ ช่างก็จะหาตำแหน่งเสาเข็มไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปั้นจั่นนะครับ ปั้นจั่นมาตอกพรุ่งนี้ก็จะเดินตามสัญลักษณ์ที่เราเขียนเอาไว้ ที่เราขีดเอาไว้เนี่ยนะครับ พวกเส้นพวกนี้นะครับ ก็จะตามนี้นะครับ ทั้งหมด 14 ต้นนะครับ ภาพก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือลักษณะของการมาร์กตำแหน่งศูนย์เสาเข็มนะครับ โอเคครับ มาดูลักษณะของการทำงานประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ